ยาชเนี่ยสิกตนน้ชาโซลังโซตูท้องปลาหอลูก,กันดูคือนอนนนอกูยังวนสังท่อกูจงเชียต่กเราไม่ไปตดชนยหตวจช้าสบานอนถรวให้ดดนแอโซลังโซตูยาหาเดน,น,นังตูจมอม้วตนลูเชนเดกันก็ลูกชิาลงเขาคินแต่นอนอีหาอ,อ้นาทีไปติชแต่นอนยตชวจช่ว,ชว,ชว,ชวมงวเรา,าไปลุตรวช้าซบไ ย่งไอตัวชั่วล้อมอนดาวชานดัวยานนี่เขาไปรุ่นรุ่นทอเจยาหัดเด่นในนั้นตัวจังมอมอสโอโุเชนเดลำลองัพบีแถวเสายาหเตียก็จังมอพญาล้ยัมอกาโมสเซลีมอนชาเชียนชากาจีมอเต่าเต่ตัวต่าชีมอสจอมอเปล่าล้ยาหายเตียก็ยังไตัวเตั่งจะจจะยาวเตต่าทียเตเตาตัวชีมอจอ แล้วอย่าเตียมอกป้าดงคอม่อยัตเตยะตาเคียอยูอิตุเนจิจอจอกคนจะได้มอมอเฉมิญเียาลนดาลอตุเนทยดวนรีก็ชิซัวแล้วยาใหตก็ฉีต้ายอก็คือคืออุทกก็เราแล้วยาเตอุก็เท่าหมู่ยะมอมอเคียอยู่อุกอยาอตินังก็ฉีตาเดีย có đi chơi thảo tư có khổ tệ có tàu sau với cho polylia lo nhân của linh bá tàu tí xì thì á chị ta lên là cho tí năng nhìn nhau cái xa nhìn nhớ cho tệ cho tàu chị ta lên cho tí năng nhìn nhận tàu, trong chế chê chồng, là do hai tiền của đã chị trồng là do nhau tan thò nên của linh một bá tàu thì á ta lên là cho tí năng hòa khỏi cho tàu มัมัจ้าป่เราะยห้เตียวม้มเกเนี่ยเขาจะมั่งมั่ก้าวๆหลบพลงงเทียจรเนี่ยเช็อวัยมีหัวเช็อเชียมัวจอชีเตาชีมูลาอี๋วัวก็มัวจอที่วัก็ตัวมีหหลเตาใจเจนจีมัวด้จอขอคอชีมัมัหลอดหลอจังดวงกูตัวดอย่าตอนเด ຍ່າແຕ່ນແລ່ນຕື່ຊົມມໍມໍເສລີກະກໍຄາຍນະລາໂອສົ່ວເຊດຫູຈາຄ່າໂຕໂຕກໍໂຕບໍ່ຊຕ້ອງດານໍກູລຸຊຽຊેໂຕນີ້ຊືເມາຊີດ